ธรณีสยาม
พี่น้องเกษตรกรหลาย ๆ ท่านหลังไมค์มาถามบิ๊กแจ๊สว่าหอมกระเทียมล่ะต้องใช้สูตรไหนปลูกถั่วลิสงต้องใช้สูตรไหนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคุณกิฟขาเพราะว่าเราคนไทยเนี่ยหอมกระเทียมเนี่ยอยู่ในครัวต้องมีขาดไม่ได้
ครับ
เพราะนั้นการที่เราจะได้หอมกระเทียมมาแต่ละครั้งเนี่ยมันบางทีเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกหอมกระเทียมแล้วมีความคือเจอปัญหาคือเน่า
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะคะเพราะนั้นตรงนี้นะคะพี่น้องเกษตรกรขาเริ่มต้นจากดินก่อนนะคะก็คือปรับสภาพดินด้วยนารายณ์พลิกแผ่นดินอันนี้คือจำเป็นมากๆซึ่งเป็นพื้นฐานอยู่แล้วที่ท่านต้องใช้นะคะแต่หลังจากปรับสภาพดินแล้วต้องแนะนำเลยสูตรต่อไปก็คือสูตรหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
พอเวลาเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีต้นแล้วนะครับของหอมกระเทียมเนี่ยนะครับผมอยากแนะนำให้ใช้สูตร1กับสูตร2นะครับสูตร1เนี่ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับส่วนสูตร2เนี่ยเราจะเน้นสะสม
ค่ะ ค่ะ อืม
เราต้องการให้ต้นเขาเนี่ยสะสมอาหารให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อที่เวลาเขาเริ่มลงหัวแล้วนะครับเขาเริ่มเวลาลงหัวเนี่ยนะครับของพืชหอมกระเทียมก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะถ่ายอาหารจากที่สะสมมาเนี่ยจากใบพืชเนี่ยไปเข้าไปที่หัวเขานะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะทำให้น้ำหนักดีขึ้นนะครับจะแบ่งเป็น2ระยะแล้วกันจะเข้าใจง่ายก็คือว่าช่วงระยะหอมเร่งต้นนะครับเราก็จะใช้สูตร1กับสูตร2นะครับทีนี้ระยะที่2นะครับเริ่มเร่งหัวแล้วเขาเรียกว่าระยะลงหัว
อืม อืม ค่ะ อืม ลงไปที่หัวเขา อืม อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับพอระยะลงหัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องการสะสมอาหารแล้วนะครับเราต้องการใช้อาหารจากที่สะสมแล้วนะครับและเราก็ไม่ต้องการให้ต้นมันงามแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืมเราต้องการหัวมันอย่างเดียวแล้วอืม
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น1 2เราลืมไปแล้ว
ค่ะ
เราจะต้องมาใช้กับ3 4นะครับ3
อืม
4สุนาราย3 4คืออะไรนะครับนาราย3เนี่ยจะช่วยในทำให้ต้นเขาแข็งแรงนอกจาก
ค่ะ
ทำให้แข็งแรงแล้วเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีป้องกันผิว
ค่ะ
ทำให้ผิวสวย
และผิวมีความยืดหยุ่น
นะครับ อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับว่า
ค่ะ
เวลาที่เราขยายผลนะครับ
อืม
เหมือนคนนั่นแหละครับพืชอะถ้าเวลาผู้หญิงคุณผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับ
ค่ะ อืม ตั้งครรภ์อืม
พอตั้งครรภ์เสร็จปุ๊บเป็นไงท้องขยายแบบไวอย่าง
ท้องแตกอืม ผิวแตก
ไวแบบ ผิวก็จะแตกพืชก็เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้หอมผิวแตกหรือต้องการให้หอมผิวสวยเนี่ยอย่าลืมสูตร3นะครับทีนี้พอลงหัวเนี่ยสูตร3แล้วสูตร4ล่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ต้องตามเลย
สูตร 4 ต้องการเพิ่มขนาดหัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำงานคู่กันนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็คือยังย้ำขอย้ำอีกทีนะครับถ้าช่วงเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
เร่งต้นเนี่ยใช้นารายสูตร1และสูตร2นะครับ
ค่ะ
และช่วงระยะลงหัวแล้วเนี่ยนะครับให้ใช้นาราย3 4นะครับและทุกครั้งนะครับพี่แจ๊ดต้องเพิ่มฤทธิ์
อย่าลืมพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าคุณจะใช้สูตรไหน1 2 3 4คุณต้องเพิ่มฤทธิ์ด้วยนารายณ์เพิ่มฤทธิ์ผสมลงไปด้วยเพราะว่าจะได้เห็นผลเร็วยิ่งขึ้น
ใช่ครับแต่ผมย้ำนิดนึงนะครับพี่แจ๊ด
อืม ค่ะ
เนื่องจากทุกสูตรของเราเนี่ยมันเป็นสูตรเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่นารายณ์เพิ่มฤทธิ์ของเราเนี่ยนะครับมันใช้อัตราส่วนที่น้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ผสมอัตราเดียวกันนะครับนารายณ์สูตร1
อืม
2 3 4เนี่ยถ้าเป็นหอมกระเทียมนะครับจะใช้อยู่ที่อัตรา
ค่ะ
24 ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับและผสมนารายณ์เพิ่มฤทธิ์ไปแค่
ค่ะ 5 ซีซี
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับเพื่อเพิ่มฤทธิ์ให้พืชเนี่ยนะครับเขาดูดซึมธาตุอาหารนะครับ
อืม อืม
ที่เราฉีดพ่นทางใบไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนารายณ์สูตร1สูตร2สูตร3 สูตร4ให้พืชเนี่ยนำไปใช้ได้มากขึ้นนะครับและทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม นะคะพี่น้องเกษตรกรค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ
ย้ำนะคะว่าการที่จะปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่เริ่มต้นจากดินก่อนด้วยนารายณ์พลิกแผ่นดินนะคะใครที่ปลูกหอมกระเทียมหรือว่าถั่วลิสง
ครับ
นะคะอยู่ใต้ดินหมดเลยเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือดินต้องดีนะคะเพื่อที่จะหัวของเขาจะได้ขยายตัวได้ดีนะคะแล้วคือดินมีความร่วนซุยและที่สำคัญเนี่ยมือคือปัญหาเชื้อราจะเยอะมากนะคะใช้นารายณ์พลิกแผ่นดินฉีดเลยค่ะพี่น้องค่ะเราย้ำกันอีกครั้งขั้นตอนการนะคะใช้นารายณ์พลิกแผ่นดินฉีดตรงแปลงของท่านนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ pH ขึ้นเห็นไหมครับแล้วรอบล่าสุดผม
อืม ใช่
พาพี่แจ๊คไปเที่ยวสวนทุเรียนที่
ระยอง
ระยอง ทำให้เห็นเลย
ทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วการเจริญเติบโตของพืชที่จะได้การเจริญเติบโตดีเนี่ยค่า pH ต้องมีค่าเป็นกลางก็คือ
ใช่
5.5 ถึง 6.5 นะคะ
ใช่ครับจะเป็นอัตราการใช้ที่ดีสุด
แต่เกษตรกรหลายๆท่านไม่สามารถที่จะมีเครื่องวัดแบบนั้นได้เพราะนั้นให้ท่านสังเกตนะคะพี่น้องเกษตรกรขาท่านเคยปลูกหอมกระเทียมหรืออะไรมาก็แล้วแต่และเกิดปัญหาว่าไม่โต
ครับ
เน่ายุบเพราะนั้นต้องปรับค่าของดินก่อนให้มีค่าเป็นกลางนั่นหมายความว่าดินมีปัญหาแล้วนะมีเชื้อราแล้วนะคะคุณใช้ตัวนารายณ์พลิกแผ่นดินฉีดบนพื้นดินของท่านและหลังจากนั้นปลูกพอปลูกเสร็จแล้วระยะที่1ก็คือใช้สูตร1 ค่ะสูตร1กับสูตร 2 บวกกันเลย
ใช่ครับ สูตรสอง ใช่คู่หู
นะฮะต้องคู่กันเลย
ครับคู่หูช่วงแรก
นะคะต้องมาคู่นะคะช่วงแรกนะคะระยะเวลาจำนวนวันเนี่ย
ครับ
คือพี่น้องเกษตรกรจะรู้ดีอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าหลักๆก็ไม่อยากให้ทิ้งช่วงไว้นานเกินนะครับก็สัก10
ใช่
ถึง 15 วันฉีดครั้งหนึ่งเถอะนะครับ
10 ใช่ ค่ะ 10 ทั้ง15วัน10และ15วันฉีด1ครั้งนะคะและหลังจากนั้นพอเริ่มเขาลงหัวนะคะเราก็ต้องเติมสารอาหารให้เขาเพิ่มขึ้นด้วยสูตร3กับสูตร
ใช่ครับ กับสูตรสี่ใช่ครับ
4 นะคะพี่น้องเกษตรกรขาสูตร3อย่างที่เราบอกนะจะช่วยให้ต้นเขาแข็งแรงหัวเขาแข็งแรงแล้วก็ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น
ครับ
นะคะแล้วก็สูตร4ก็ทำให้ผลโตรสชาติดีนะคะพี่น้องเกษตรกรขาและที่สำคัญไม่ว่าคุณจะใช้สูตรไหนก็แล้วแต่อย่าลืมเติมนารายเพิ่มฤทธิ์เข้าไปด้วยถ้าน้ำ20
ครับ
ลิตรนะคะคุณใส่5 ซีซี
ใช่ครับพี่แจ๊คเพียงพอแล้วครับ
นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าคุณจะใช้น้ำ200 ลิตรก็50 ซีซี
ฝาหนึ่งพอดี
ฝาหนึ่งเนี่ยมีฝาตวงให้พี่น้องเกษตรกรค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนก็แล้วแต่นะคะบิ๊กแจ๊สก็จัดให้เหมือนเดิมนะคะเบอร์โทรขึ้นให้แล้วท่านมีปัญหาอยากจะปรึกษาก็โทรมาได้เลยนะคะพี่น้องเกษตรกรขาโปรโมชั่นของเรา มีพิเศษจริงๆ เพื่อพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าท่านจะซื้อสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 หรือนารายเพิ่มฤทธิ์นะคะ และที่สำคัญของเราส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนะคะ
ครับ
และที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะคุณกิฟต์นะคะ
ครับพี่แจ๊ค
บิ๊กแจ๊สมาทั้งทีนะคะ เห็นหน้าบิ๊กแจ๊สแล้วต้องการันตีไม่เห็นผล ไม่พอใจยินดีคืนเงิน2เท่า
ไม่มีที่ไหนให้อย่างนี้นะครับพี่แจ๊ค
ไม่มีที่ไหนให้นะคะ ไม่พอใจนะ คืนเงินไปเลย2เท่า และที่สำคัญของเราเนี่ยใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
ใช่ครับพี่แจ๊ค
นะคะพี่น้องเกษตรกรขาเบอร์โทรขึ้นให้แล้วโทรมาด่วนๆนะคะธรณีสยามใช้ง่ายใช้ดีเห็นผลจริง
ใช้ดีเห็นผลจริง